ยกขึ้นสูงๆ สูงๆ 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 พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
มันมา เธอก็ เธอไปพุ้นพอดีมันมา
เอ้ย ขบๆ เลย พี่น้อง
สู้ชีวิตค่ะ
เอ้ย เบิ่งพี่น้อง
สู้ชีวิตค่ะเด้อ
นี่ ปลาซิวอ่าว
ถืกหน่อยเด้อนี่ บาด
ถืกหน่อยครับ บาดถืกหน่อย ซิวอ่าวแม่ ปลากระแยงแม่ เอ้า กะหวัดดี EP 2 พี่น้อง นี่ถุงสองนี่พี่น้อง ปลาบักแปบ ปลาซิวอ่าว เอ้ย สะอ่อนพี่น้อง ปลากระแยง เป็นโลอยู่ <laughs> มันย่านไฟพี่น้อง เปิด เราต้องปิดไฟก่อน <laughs> เออ เต็ด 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 เออ
มันยกบ่ได้ มัน
โอ้ย พี่น้อง
เตี้ยเนาะ เอามาเนี่ย ตักมา
ปลาซิวอ่าวพี่น้อง เดี๋ยวสิเปลี่ยนมือเบิ่ง ให้ผู้สูงลงไปยกลงเบิ่ง
เออ เอา
<laughs> ซิวอ่าวพี่น้อง ซิวอ่าวที่ตัวใหญ่ปลาบักเปียบ ให้ว่าเลี้ยวไปน้ำนี่ขาวจากผากพี่น้อง บ่แม่นเว้าโพดเด้อพี่น้องเอ้ย ปลา
เต้นโคบ
เต้นโคบโคบอยู่
เอายกเลย ยกเลย ยกขึ้นสูงๆ สูงๆ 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 พี่น้อง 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 ยกแขนเอาเด้อเดี๋ยวนี้
เอ้ย สะอ่อนบ่พี่น้อง
บังดู บังดู บังดู
อ๋อ พี่ตะบักแปบสิ
บักแปบก็มี ปลามันก็มีพี่น้อง เบิ่งเนี่ย
ตัก ตัก
มันเดี๋ยว เดี๋ยว
สะอ่อน สะอ่อน
เบิ่งนี่ล่ะพี่น้อง ปลาบักแปบส่วนหลาย ขึ้นแล้ว
ปิดไฟเถอะ
เป็นไงล่ะพี่น้อง อ่อนซ้อนนำสาวออยลี่บ่พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อน อ่อนซ้อนหลายจ้ะ ว่าหันคือโผล่ๆ มานี่ มันไปไส เดี๋ยว เดี๋ยว มันมาอยู่ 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 เอายกดู ยกดู ยกดู เออ ยกขึ้นเร็วๆ ยกขึ้นสูงๆ นี่บ่พี่น้องบาดนี้ โอ้ย มันไปเบิด เอาเบิ่งบาดใหม่ บาดใหม่ หนึ่ง สอง สาม ยกยาก โอ้ย มันก็ออกเบิดตัวแบบนี้ เออ มึง
มันยกบ่ทัน เหลืออยู่ตัวเดียว
อยู่ตัวเดียวพี่น้อง
เอ้า ปลามันเข้าทางใด
เอาเลย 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 ฟ้าว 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 นั่นออกอีกแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ย เหลือตัวเดียว
โอ้ย
มันยกยากเนาะ
ยกยากอีหลี ปราบเซียนคัก
ทันบ่ ทันบ่ โอ้ย มันตื่นแล้วพี่น้อง เอ้ย ได้อยู่ตัวเดียว
ตัว เอ้า
มันยืนยาก มันอยู่น้ำลึก
ยืนยากคัก
เอ้ย สะอ่อนอีหลีปลาพี่น้อง แตกโคกๆ
ต้องรอโดนๆ ก่อน
เออ พูดน่ะ เขาจะพากอยู่
มันกำลังมา
เอาไม้ยาวบ่ สิขึ้นไปเอาไม้ยาวนี่ เนี่ย เออ ทันบ่ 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 <laughs> ได้อีกตัวบ่
ได้
โอ้ย ได้ตัวเดียว <laughs> โอ้ย มันน้ำลึก
เออ มันมีเรือ มีอันขาตั้งอยู่ คันเขียวด้วยเนาะ บาดมันหันเด้
สะอ่อนเนาะ บาดมันหันเนาะ
บาดมันเพิ่ม มันหันขึ้นมา
โอ้ย
นี่ปลาสิบ่นะ
นี่พี่น้อง ปลาบักแป๊บ โอ้ เดี๋ยว โขกมันนี่บ่ได้หน่อยเด้อพี่น้อง เออ บ่ได้หน่อยเด้อ เป็นโลหรือมั้ง โลกว่าละ สะอ่อนพี่น้อง เอา เอา ทันปะ ได้อยู่ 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 ได้อยู่
โอ้ย
โอ้ย น้ำจนสิเพียงคอ เอา
เอา บาดละซ้ำนี่ก็เอาละ
โอ้ย มันอยู่ทางใต้
แม่น มันอยู่ทางใต้สามสี่ตัวนี่
ปลาครับ อันปลาสร้อยน้อย
ปลาสร้อยน้อยก็มี
ปลาสร้อยน้อย หมกใส่กัน สี่ห้าตัว โอ้ย มันยกยากอีหลีพี่น้อง น้ำเพียงคอ <laughs> อยากให้พี่น้องมาเบิ่งปลาเด้อพี่น้องเอ้ย โพดโพ บักโม่บักแตง <laughs> หลายคักอีหลีครับ ปลาอยู่ในอุ้มไม้ จะว่าปลาขาวสร้อย จะว่าปลาบักแปบ ปลาซิวอ่าว พุ้น อยู่ในน้ำก็เหลี่ยมยามๆ อยู่ เอ้า เป็นได ทันบ่ มันบ่มีตังค์ บ่อยากเอาตังค์มา สิบ่ได้กลับบ้าน <laughs> ได้จักโต
เต้นดงๆ อยู่ ตัวหนึ่งคือใดบุ
โอ้ย นี่แหละพี่น้อง โอ้ย บ่คือบาดนั้นเนาะ
น้ำคือจั่งเสียงดังค่อยลงกว่าเก่า จั่งใด
ทันบ่ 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 เอ้อ โดดอยู่ตัวหนึ่ง <laughs> โอ้ย ได้สองตัว <laughs> โอ้ย มันนั่นน้ำเลิก มันเอายาก คันสิไปเอาตังมาก็คือสิบ่ได้กลับบ้านง่าย แต่ว่าก็บ่ขึ้นจักเทื่อ
บ่ขึ้นดอก เห็นปลาหลายปานนี้ออนซอน
นี่สิไปงัดตังเขาเจ้ามาซะบุ เอ้ย พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
มันมา เธอไปพุ้นพอดีมันมา
เออ ขบๆ เลย
เต้นออกมาสั่น
โอ้ ได้ฮอดปลากระแยง
สวยหน่อย มันเต้นออก เอามาเนี่ย ตักมา
ปลากระแยงเนี่ย ปลากระแยง
ตักมา ตักเอา ถ่ายเข้าไปใกล้
ๆ เฮ้ย พี่น้อง ดู ดู
เบิ่งเล่นกล้องเลยนะเธอ
แยง
มันมาตอนเธอบ่อยู่พอดี ปลาย่านกล้องพี่น้อง
เออ ปลาย่านกล้อง
ปลาอายกล้อง
ทั่ว เป็นได เป็นได เป็นได
โอ้ย มันบ่ทันเข้ามานี่
โอ้ย ฮะ
อ้อมอยู่เนาะ
ได เป็นได เป็นได โอ้ ได้บาดส่ำนี้ก็ยังไคอยู่ จวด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  ตักขึ้นไว้หั่นละ ตักขึ้นไว้หั่นละ เฮาใส่เรือ ยืมเรือเขาเจ้าให้เป็นประโยชน์ตั๊ว <laughs> ยืมเรือเพิ่นให้เป็นประโยชน์ ปลาบักเปียกพี่น้องเอ้ย มีต้มงาม เป็นได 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 โคบบ่พี่น้อง โคบบ่ <laughs> เออ อี ได้บาดส่ำนี้ก็บ่ขี้ไล่เด้อพี่น้อง
นี่มีแต่ปลาบักเปียบ
นี่แต่บักเปียบไปต่อยพี่น้อง
มันสิอยากเมียบ่ล่ะบาด
<laughs> แบบอยู่ดีละติ เออ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวบาดเลยเพื่อหน่อยโตครับ เป็นได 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 นี่ เป็นไดพี่น้อง บาทละ 10 กว่าโตครับ ยกอยู่เบิดคืนเด้ เอ้ย ถอด ถอดพี่น้อง พุ่น ปลาบักเปียบไว้ต่อยครับ เบิ่งพี่น้อง เฮ้ย ปลาแหม เอา เป็นได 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 โดดออก โดดออก <laughs> เออ เบิ่ง เบิ่งบัดนี้ เออ โอ้ บัดนี้คือบ่ได้เป็นเบิ่งหันไป แล้วก็ได้อยู่พี่น้อง
ยังแต่มันสิโดดขึ้นหัวเนี่ย
บัดนี้เอาไปกลางๆ นี่เด้อ ไปกลางๆ นี่ เออ บัดนี้ได้คักกว่าบักหันอีกพี่น้อง ยกขึ้นแน่ ยกขึ้นแน่ โอ้ย เบิ่งพี่น้องเบิ่ง ปลาบักแปบไปต่อยเลยพี่น้องเอ้ย ตาสะออนบ่พี่น้อง อย่าฟ้าวเด้อ เอาปลาใส่ถุงกัน ฟ้าวเอาไป ทุลักทุเลอยู่จักหน่อย เอาแล้วพี่น้อง เอา มาลุ้นกันพี่น้อง ตึ๊ก เป็นได โดด โดดกับกบเลย เอา เนี่ย เฮามี
บ่ได้บาทละหลายเลย
เฮามีเรือ เฮามีเรือให้ยืม เฮาก็ยืมซั่น <laughs> โอ้ บัดนี้ได้หน่อยเลยบัดนี้
เออ มันประคับประคองยาก ขาสะดุ้งเลย
มันโจมยากพี่น้อง มันโจมยาก ไป จั่งค่อยเอาใส่อีก ใครก็ยกเหรียญอยู่นั่นแหละ เอ้า คือบ่ถ่ายมันชั่วครับวะ เออ ได้บ่ คือบ่ถ่ายมันชั่ว เออ เอาให้มันชั่วกันยังมายก ขี่เรือยกสะดุ้งพี่น้อง <laughs> พุ่น ปลาโดดจ้องย่างย่างอยู่พุ่น ปลาซิวอ่าว ปลาบักแปบพี่น้อง หลายคัก มันถึงอยู่กระแสน้ำไหลพุ่น วันนี้น้ำก็ระดับท่วมหัวเย็นมือพุ่นแล้ว แต่ยืนอยู่นี่ก็เพียงหน้าอกนะครับ <laughs> ยืนประคับประคองเรืออยู่เพียงหน้าอก เห็นได้ได้ <laughs> บ่ซั่นบ่ได้ปลาเด้ พอได้อยู่ โอ้ โดนคักอีหลีบัดนี้ มันตื่นแล้วพี่น้อง ตื่นแล้ว มันตื่นแล้ว เอ็ดโต ยกขึ้นแน่ ยกขึ้นแน่ โอ้ย มันอยากตื่นแล้ว พี่น้อง บักแปบสวยๆ เป็นไดโดด เออ เป็นได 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 โอ้ย ตัวใหญ่ แต่ว่าบ่ได้หลาย
ตัวใหญ่อยู่ ใช่ จะแม่นตักบ่คือ ตักบ่ถนัดเนาะ
เออ เอาเด็ดๆ มึงดูพี่น้อง มา เป็นได เป็นได โดดบ่ โอ้ย เด็กตัว
เดี๋ยวปลาซิวเข้าสองตัว
เฮ้ย ว่าสิเอาเด็ดๆ เนี่ยวะ
เฮ้ย
คือบ่ให้มันเข้า
ก็อยากเด็ดอยู่ มันยังบ่เด็ด
เอา
มันอยู่ในป่าพุ้น
<laughs> เอา แบตกล้องก็สิเบิดบ่แบต เอา ได้บ่พี่น้อง โอ้โห เอกตัว ปากแปบตัวหนึ่ง โอ้ย สองตัว สองตัวอยู่ข้างใต้มันเข้าไปได้ไงเนาะ
มันเข้าใส่ จักมันสิออกใส่บ่ เข้าแล้วก็จักมันสิออกใส่
มันเริ่มตื่นแล้วพี่น้อง มันเริ่มตื่นแล้ว เด้ มิดอิ่มซิม เด็กตัว
ขั้นตอนมันต้องเปิดไม่หมด คันตัวเปิดกล้องขึ้นนั่นติ
เออ
มันไปเลย
ไปแล้ว ก็น่าสิยกแล้วเนาะ <laughs> เรียกว่าเห็น หลายบ่ สาม สามตัวอยู่ เออ ไว้หั่นละ เปลี่ยนหม่อง เปลี่ยนท่าพี่น้อง <laughs> เปลี่ยนลำเรือ <laughs> ตื่นแล้ว เด้ <laughs> โอ้ ได้สองตัว
แต่มันไปยกขึ้นปากหน่อย
แม่นอยู่ เออ
แม่น้ำไหลมัน อันตีนสะดุ้งมัน
โคบโคบ
มันบ่ได้มันออกไป
เออ เต้นโคบเลย <laughs> เออ ปลามันอยู่ป่าพี่น้อง มันจะตื่น ย่านคนแน่เลย บ่รู้ว่าจักทุ่มแล้วเด้อ <laughs> รับโทรศัพท์ว่างั้นก็ลืมเบิ่ง เออ เพราะว่าไผ
จับโทรศัพท์ขึ้นแทนที่สิเบิ่งเวลาก่อน บัดวางแล้วเพิ่นสิ
พุ้น ทางเขื่อนกับไฟหม่องแม่งอยู่ จักเขาเจ้าหาแนวใดบุ <laughs> น้ำไหลซัดซาอยู่พี่น้อง เขาเจ้าตักปลาเฮ็ดแนวใดซั่นล่ะ ทั้งเบ็ด เดี๋ยว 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 โอ้ย โอ้ คือส่งเด็ดปลา
เปิดออกแล้ว เกือบบูดมันมัดนะ
ย่าน ปลากระทง ถุงปลาบ่ได้เอามา
มักจังซี่
เอาแบบนี้เลย
เออ แบบนี้ล่ะ
ยกเบิ่น สวดบ่ โอ้ สวดอยู่ สวด โดดออก โอ้ วันนี้ได้ฮอดปลาอีแปง ปลาอีแปงนะพี่น้อง โอ้ย ปลากระป๋อง
เกี่ยวกันแล้ว มันหน่อยปวดเนาะ
ยกสะดุ้งมาราธอนนี่พี่น้องเอ้ย 3 ทุ่มแล้ว ไหนวะ เอ๊ะ ตัวบ่ กุ้ง มันตื่นแล้ว พุ่น ยามๆ อยู่ไกลๆ พี่น้อง
จักเป็นหยัง
เออ ยามๆ อยู่ไกลๆ พุ่น
ยาก ยาก
กับอยู่ในป่า พุ่น เดี๋ยวไปทางสะพานก็เป็นสิบอยู่ดอกไฟพี่น้อง เขาเจ้าตักปลา <laughs> คันอยู่ในน้ำเฮาเหลียวเห็นจังซี่ ปลาหลายๆ นี่ เขาเจ้าตักปลาก็สิได้คักอยู่ครับ ปลาน้อยจังซี่ล่ะ เอาพี่น้อง นี่ก็สรุปผลงาน ช็อตสอง ช็อตสองครับ คนละกล้อง เอ๊ะ ประมาณเท่าไหร่
โอ้ นี่มัน 2 โลขึ้นอยู่นี่
ปลาบักแปบ
ปลาบักแปบกับปลาซิว
3 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้อง เทลงมา
จ้ะ
ปลาบักแปบ ปลาบักแปบ ปลาซิวอ่าวครับ เอ้ย
กินได้อยู่
กินได้ กินได้ เทน้ำแข็งใส่ กะ 3-4 โลอยู่ดอกพี่น้อง <laughs> ครับ ผู้ใด
บ่เขี่ยลง
เดี๋ยว
ระวัง
นี่
ระวัง พี่น้อง ยังปลา
ปลาบักแปบ ปลาบักแปบนี่ปลาซิวอ่าวใหญ่ นี่พี่น้อง รุ่น ซิวอ่าว นี่ปลากระแยงครับ
เอาเขี่ยลง เฮาสิเอานี่
เทเลย เทเลย เทลงเลย ผู้ใดชื่นชอบก็ ชื่นชอบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม เป็นกำลังแรงใจครับ หาอยู่หากินพี่น้อง มายกสะดุ้งอยู่
แม่น้ำบ่เนี่ย
เป็นยางนี่หน่อย ยางคุยเชือกครับ ถ้าว่าเพิ่นว่าปลาถืกก็เลยมาซะเด้ครับ เลยมา
เอาน้ำมาเท
ก็คลิปนี้ก็สิได้กลับบ้านพี่น้อง ที่เกิ่งขึ้นคักละ 3 ทุ่มกว่าละ
ก็ได้อยากได้กิน
เออ ก็ได้อยากกินครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า